สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้ไม่เห็นหน้าพี่ตานะคะ พามากิน ก๋วยเตี๋ยว ไก่เส้นหมี่ กับไส้กรอกเหลืออยู่สามแท่ง แล้วก็แคบหมูผักแก้มค่ะมีส้มด้วยนะคะทุกคนเห็นส้มไหมคะ มีกะปิน้ำปลาก็ว่ากันไปเนาะนี่ค่ะ น่ากินไหมเอ่ยทุกคนกระดูกซี่โครงไก่เนาะตั้งชื่อหัวข้อว่า กระดูกซี่โครงไก่ อ๋อก๋วยเตี๋ยวซี่โครงไก่ ไม่ใช่กระดูกซี่โครงไก่ อุ้ยหัวสมองไม่ทำงานทุกคนจากช่วงนี้หัวสมองไปแล้วเพื่อนๆพี่ๆกระดูก ก๋วยเตี๋ยวซี่โครงไก่เนาะมันถึงจะเข้ากันเนาะ มีแคบมงแคบหมูนะคะทุกคนมีไส้กรอกอยู่สามอัน มีส้วมด้วยค่ะทุกคนสามีนั่งกินจานเริ่มอยู่ตรงนั้นค่ะทุกคนเนาะ สามีชอบกินอาหารไทยทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆไม่กี่นาทีเนาะ ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวซี่โครงไก่ เห็ดหอมดอกใหญ่มากเลยทุกคน พริกป่นนั้นในกระปุกเป็นพริกป่นนะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะมันยังร้อนอยู่นะทุกคน ปีกไก่ค่ะ เห็ดหอมใหญ่มากเลยดูสิ เส้นเล็กนะมันเละง่ายนะทุกคน เส้นเล็กมันเละง่ายค่ะทุกคนเนาะ เดี๋ยวขอกลับหน้ากล้องเนาะ กินด้วยกันนะคะทุกคนอาจจะไม่เห็นหน้าพี่ตาเนาะ พากินก๋วยเตี๋ยวไก่ ซี่โครงไก่แซ่บๆนะทุกคน โอ้เส้นมันเละไปหน่อยทุกคน อืม อืม เป็นฮอทดอกอีสานทุกคน ดูแค่นี้ไม่ค่อยใหญ่ ลืมกระหล่ำปี อร่อย น้ำดำได้เห็ดหอมนะคะทุกคน อืม เส้นไม่ยาวทุกคน เส้นหมี่มันเปื่อยง่าย อืม พี่น้องเจ้าขา ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ คลิปกินก๋วยเตี๋ยว ซี่โครงไก่